กราบสวัสดีครับผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วนี่ก็ผมนาม KOPPOKTvT เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องตัวละคร Ranger นะครับผมในใน meta ปัจจุบันตัวไหน จะเรียกว่าจัด tier list ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะไปจัดนู่นจัดนี่เดี๋ยวจะหาว่าแบบเอาเราเป็นเกณฑ์อิงอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมจะอ้างอิงจากระดับตำนาน top ตำนานเขานะครับว่าตัวไหนที่ยังมีติด
Okay.
top ตำนานได้อยู่ แล้วก็ตัวไหนที่สามารถใช้งานได้ดีอยู่ แต่ top ตำนานเขาหายไปอะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่ผมมีการจัดไว้เนี่ยผมเขียนไว้นะครับ ถ้าเป็นฝั่งเป็นธาตุปกติธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไม้นะครับ ถ้าจะให้เทียบกันนะครับใน meta ปัจจุบันที่เห็นตำนานมีทุกทีมเลยเนี่ยเรมเอเลนรีวายนะครับจะประมาณนี้ สาม ตัวที่เป็นตัว collabo ที่แบบทุกทีมต้องมีนะครับสามตัวนี้อยู่ในระดับ เอส เอส บวกหรือว่า Triple S นะครับคือถ้าทีมไหนมีแค่ตัวเดียวนี่ก็สามารถโหดได้หรือแบกได้ทั้งทีมอะไรอย่างนี้ครับ มันเป็นตัว bug ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่แบบมี
No.
skill ปั่นป่วน มี skill แฝงถึก มี skill ที่แบบ damage รุนแรงเงี้ย พวกนี้จะเป็นระดับ Triple S นะครับสามตัวนี้ตัวเต็งครับสำหรับตัวฝั่ง collabo ธาตุปกตินะครับ แล้วก็ตัวระดับรองลงมานะครับ ใครมีในระดับตำนานก็ยังสามารถใช้งานได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับผม rank อื่นๆ rank เพชร rank master rank ทองเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมีตัวเอมิเลียนะครับ ตัวนี้โอ้โห บอกเลยว่าโหดจัดอยู่แล้วครับ แล้วก็มีอาเบโด มีท่านอายนะครับ มีบากิ มีเอลซ่านะครับ ที่ก็ยังมีอยู่บ้างนะ บากิกับเอลซ่าตำนานเขายังใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ skill มีความแม่นยำ skill ปั่นป่วนและแรงครับ ที่ที่สำคัญคือร่าง hyper เขาเนี่ยโหดมากครับ skill ติดตัวร่าง hyper เขานะครับ คือเพิ่มแร่เลเวลสองนะครับ เพิ่มแร่ หนึ่งพันอาเบโด บากิ เอลซ่านะครับ แล้วก็เอมิเลียเนี่ย สุดท้ายเลยเนี่ย จะอยู่ที่ระดับ เอส เอส บวกหรือว่า Double S นะครับ คือยังเป็นตัวที่โหดมากๆอยู่นะครับ ส่วนตัวที่ไม่เห็นติดตำนานเลยเนี่ย แล้วก็แต่ยังมา rank master นี่ยังมีเห็นอยู่นะครับ ก็คือตัวริมูรุเขามีความสามารถในการทะลุอมตะสร้างความเสียหายนะครับ แล้วก็เพิ่มแร่สองเอ้ยเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะ มันเป็นตัวเสริม damage ที่ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้มันเป็นตัว damage หลักในทีมนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่แนะนำให้ปั้น เรามาดูฝั่งของธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดกันนะครับ ธาตุแสงธาตุมืด ทีมตัวที่ต้องมีเลยนะครับ ในตำนานและก็ top ตำนานนี่ มันจะมีก็คือ rank ระดับ Triple S นะครับ คือมีนาฬิกาปู มีสัปเหร่อวัดป่า มีมายากล และก็บราวไกรทองที่มาใหม่ในเดือนนี้นะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้คือเป็นตัว เอส เอส บวกเลยก็ว่าได้นะครับ โหดมากๆนะครับ แล้วก็น่าจะติด meta เป็นปีนะครับ และหลายหลายตัวที่มันติดมาหลายปีแล้วนะครับ เป็นปี สอง ปีเลย ส่วนถามว่า เฮ้ย พี่บาวล็อกมันหายไปไหนในโคเมนเซอร์มันหายไปไหนอนูมิดมันหายไปไหนนะครับ มันก็ไม่ได้หายไปเหมือนกัน มันก็ติด meta เหมือนกัน แต่ระดับความโหดมันจะลดหลั่นลงมาครับ เมื่อกี้ Triple S นะครับ สี่ ตัว ก็คือเดี๋ยวผมจะทวนให้ใหม่ Triple S นี่จะมีนาฬิกาปูสับเปลือวัดป่านะครับ มายากล แล้วก็บาวไก่ทองนะครับ ส่วนตัวระดับ Double S นะบวกจะมี Anubis Necromancer นะครับแล้วก็บาร็อกนะครับทั้ง สาม ตัวนี้ก็คือใครมีสามารถเสริมทีมแล้วก็เป็นตัวชนหลักก็ได้เป็นตัว damage หลักก็ได้ทั้งหมดนะครับส่วน Necromancer นี่ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวปรับเอ้ยมันเป็นตัวสมดุลทีมนะมีทั้ง buff นะครับแล้วก็ damage ในตัวนะครับสามารถ combo ตัว Nurse ได้ด้วยนะส่วนระดับรองลงมาจากทั้ง เจ็ด ตัวที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับคือถ้าไม่แนะนำไม่แนะนำให้เป็นตัว damage หลักเป็นตัว damage หลัก แล้วก็เป็นตัวปั่นป่วนหลักนะครับคือจะมีระดับ S บวกเนี่ยจะมีสล็อตเจมมืดเซลลี่ซานต้าตัวน้อยนะครับแล้วก็มูนเยลลี่นะครับทั้ง สี่ ตัวนี้คือระดับ S บวกนะครับไม่แนะนำให้เป็น damage หลักหรือว่าแต่แนะนำให้เป็นตัวเสริมทีมซะมากกว่านะครับทั้ง สี่ ตัวนี้เพราะว่าเขาจะมี skill ปั่นป่วนอย่างเช่น stun stun ยกเลิกมาตะนะครับเอ่อเปลี่ยนฝั่งศัตรูให้เป็นสล็อตอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ซันต้านี่ก็จะเปลี่ยนเป็นต้นสนใช่ไหมส่วนมูเยลลี่นะก็จะไอ้ stun ยกเลิกมาตะไอ้ลำนำเย้ายวนอะไรอย่างนี้ครับก็จะเป็นตัวเสริมที่ดีมากนะครับใครที่มีก็เอามาติดทีมได้นะครับแต่ว่าใน rank ระดับตำนานแล้วหรือว่า top ตำนานเนี่ยจะไม่เห็นทั้ง สี่ ตัวนี้ติดทีมเลยนะครับสำหรับแสงมืดแต่ว่า rank ระดับเรานะครับ master ทองเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นตัวเสริมทีมได้ดีมากถ้ามีตัวแข็งแกร่งแล้วในทีมนะครับตัวเหล่านี้นี่นำมาเสริมทีมจะดีมากๆเลยนะครับที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนตัวธาตุปกตินะครับที่เป็นระดับ เอส เอส บวกหรือว่า Triple S นะครับคือจะมีตัวเรมเอเลน รีวายนะครับสามตัวนี้ตำนานต้องมีนะครับและตัวระดับ เอส เอส บวกหรือว่ารองลงมาอีกนะครับ Double S เนี่ยจะมีตัวเอมิเลียอาเบโดไอนะครับบากิเอลซ่านะครับใครมีนะครับสามารถใช้งานได้ดีเป็นตัว damage หลักได้นะครับ damage รุนแรงแต่ไม่ใช่ meta ใน top ตำนานแล้วนะบางตัวอาจจะมีแบบโยกย้ายไม่ไม่เล่นบ้างนะครับ meta หลักๆเลยเนี่ยจะมีเลมเอเลนรีวายนะครับส่วนธาตุแสงมืดนะครับในตำนานใน top ตำนานเนี่ยเขาจะต้องมีตัวเหล่านี้ติดทีมนะครับก็คือระดับ Triple S บวกนะครับมีนาฬิกาปูสับเปลือวัดป่ามีบาวมายากลบาวไก่ทองนะครับทั้งสี่ตัวนี้นี่ติดทีมแน่นอนครับส่วนในระดับตำนานเหมือนกันครับแต่บางทีมก็เลือกใช้แต่และก็บางทีมก็ไม่เลือกใช้เหมือนกันนะครับก็คือมี Anubis Necromancer และก็บาวร็อกนะครับทั้งสามตัวนี้คือบางทีมอาจจะมีบางทีมอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าใน rank ระดับ master ลงมาสามารถใช้งานได้ดีมากเป็นตัว damage หลักได้แล้วก็ตัวชนหลักได้นะครับแล้วก็เป็นแล้วก็แสงมืดที่ปั่นป่วนที่สุดนะครับเป็นตัวปั่นป่วนที่เสริมทีมได้ดีมากๆถ้ามีทีมที่แข็งแกร่งแล้วจะมีอยู่สี่ตัวหลักๆนะครับมีโคนี่สล็อตนะครับเจมมืดเซลี่ซานต้าตัวน้อยนะครับแล้วก็มีมูนเยลลี่นะครับทั้งสี่ตัวนี้คือสามารถเสริมทีมได้ดีมากถ้ามีทีมแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการจัดอันดับที่ไม่ได้เป็นทางการนะผมก็ไม่ได้มีสถาบันวิจัยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ วิเคราะห์จากที่ตำนานแล้วก็คนทั่วไปเขาใช้กันนะว่าตัวเหล่านี้เนี่ยมันมีติดทีมนะ และตัวเหล่านี้บางตัวก็ไม่มีติดทีมใน top ตำนานนะครับ เพื่อนๆมีตัวไหนบ้างนะครับที่มองว่ายังสามารถใช้งานได้ดีมาก อย่างเช่นบาเกะและเอลซ่านี่ตำนานนี่แทบยังแทบแทบไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าใน rank ระดับ Master นี่ก็ยังมีเห็นอยู่บ่อยๆ ครั้งนะครับ และเช่นกันครับริมูรุระดับ A บวกนะครับ ก็ rank Master ก็ยังมีใช้กันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อไปกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย